เคล็ดไม่ลับของอาจารย์เกงมาก่อนความรักซะอีก มาก่อนสุขภาพซะอีกนะครับผมเพราะว่าเคล็ดไม่ลับของอาจารย์เกงต้องบอกนะครับ ว่าปีนี้เป็นปีที่ชาวราศีเมถุนทุกคนนะครับผมจะต้องไหว้พญานาคให้เป็นหลักนะครับทำไมถึงเลือกจังหวัดหนองคายนะครับ เพราะว่าจังหวัดหนองคายเป็นที่สถิต และก็มีแม่น้ำโขงที่เป็นเมืองบาดาลของภูมิภาคประเทศไทยเราทั้งหมดนะครับ องค์นาคานาคีจะอยู่ในแม่น้ำโขงค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยปีนี้เป็นปีของชาวราศีเมถุนที่จะต้องกราบไหว้และก็สักการะองค์พญานาคราชต่างๆ ที่เป็นเชื้อสาย ของท่านที่นับถือกันมาโดยตลอดนะครับผมอันนี้เป็นสิ่งพิเศษ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องของสุขภาพและความรักของคนราศีเมถุนกันนั้น ถึงมาที่เรื่องของเคล็ดลับกันก่อนนะครับ เพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆ นั่นก็คือการสักการะบูชาสิ่งที่ได้เห็นไปในตอนต้นของคลิปนะครับ นั่นก็คือพระธาตุกลางน้ำซึ่งมีความงดงามและสวยงามมาก เกิดจากการเซาะของแม่น้ำโขงทำให้แม่น้ำเส้นนี้เวิ้งนี้กว้างขึ้นมากๆ เมื่อโบราณทางน้ำของแม่น้ำโขงเส้นนี้ยังคับแคบอยู่ แต่พอพระธาตุถล่มและจมอยู่ใต้น้ำในส่วนตรงนี้เนี่ยถึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องบูชาพญานาคเป็นหลักในปีนี้สำหรับชาวราศีเมถุน เดี๋ยวเราไปดูความรักของชาวราศีเมถุนกันนะครับ ว่ามีอะไรจะเกิดขึ้น
ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ